สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ 25 เมษายน 2568 คลิปนี้มาบอกเกษตรกรนะครับ ใครมีสปก.ฟังทางนี้ครับ ท่านอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ได้ ฟังรายละเอียดครับ วันนี้ที่เพจสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมได้โพสต์ข่าวนี้นะครับ 25 เมษายน 2568 จะอ่านให้ฟังนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้ Facebook สามารถกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้อ่านข่าวนี้ได้เองทาง Facebook นะครับ สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ประกาศว่า เกษตรกรที่ได้รับจัดสรรที่ดินจากสปก.หากนำที่ดินไปขายหรือยกให้บุคคลอื่นที่มิใช่ คู่สมรสบุตรเครือญาติเข้าทำประโยชน์ ก่อน 9 ธันวาคม 2566 ให้นำพาผู้ที่ทำประโยชน์ในที่ดินในวงเล็บผู้ซื้อ หรือผู้ที่ เกษตรกรยกที่ดินให้ หรือให้นะครับ ผู้ที่ทำประโยชน์ในที่ดินในวงเล็บผู้ซื้อ หรือผู้ที่เกษตรกรยกที่ดินให้นะครับ ไปยื่นคำขอรับการจัด ที่ดินให้ถูกต้อง ตามระเบียบคัดเลือกเกษตรกรข้อ 62 เมื่อพ้นกำหนดแล้วหากยังไม่ยื่นคำขอรับสิทธิ์ตามข้อ 62 สปก.จะดำเนินการตามกฎหมายเพื่อนำที่ดินกลับคืนเพื่อจัดให้เกษตรกรรายอื่นต่อไป ต้องทำภายในไม่เกิน 9 ธันวาคม 2568 นะครับ อ่านได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับสำหรับเกษตรกร ผู้มีสปก.ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คืออธิบายสั้นๆก็คือใครมีสปก.แล้วไปยกให้บุคคลอื่น ที่ไม่ใช่คู่สมรสไม่ใช่บุตรไม่ใช่เครือญาติ ยกให้บุคคลอื่นเข้าทำประโยชน์นะครับ บุคคลอื่นที่ไม่ใช่คู่สมรสไม่ใช่บุตรไม่ใช่เครือญาตินะครับ ให้นำพาบุคคลนั้น ไปติดต่อสปก.นะครับ หรือให้ผู้ ที่เป็นบุคคลนั้นที่ได้รับประโยชน์ที่เข้าทำประโยชน์ในที่ดิน นะครับ ไปยื่นคำขอรับการจัดที่ดินให้ถูกต้อง ที่สปก.ด่วนภายในไม่เกิน 9 ธันวาคม 2568 นะครับหากไม่ไปภายในวันที่ 9 ธันวาคม 2568 สปก.เขาจะ นำที่ดินกลับคืน ไปจัดสรรให้เกษตรกรรายอื่นนะครับ รายละเอียดที่มากกว่านี้ครับ เป็นหนังสือสั่งการจากส่วนกลางแจ้งมายังผู้ว่าราชการจังหวัดให้ประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ไปยังเกษตรกร ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 26 เมษายน 2568 เราจะ นำมาอ่านให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับฟังรายละเอียดเลยนะครับ ส่วนวันนี้ฟังหัวข้อไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ